น้ำตาจะไหลวะ
และนี่คือเหตุการณ์ที่ทำให้กิมจิเกือบเสียน้ำตา เนื่องจากบททดสอบสุดโหดใน POE เราพยายามมาแล้ว 2 วัน และการท้าทายในครั้งนี้ก็กินเวลาไปตีหนึ่งกว่าแล้วด้วย
คือ
อันนะ
รอไว้รอไว้ก่อน เออ
ตกสองตก
มาแล้วมาแล้ว เมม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 
เออ
น้ำตาจะไหลวะ14เป็นไปได้ยังไงวะ
เลือด เลือด เลือดเหลือ7ตั้งแต่มันเหลือประมาณ30%น่ะ
ตูดเก่งมาก
ตดจะแตกเลยอะ